เคล็ดลับการเฮ็ดไอติมกล้วยบวชชีเฮ็ดตามง่ายๆได้ที่บ้านเลยครับ พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับไปเฮ็ดกันบ่ครับพร้อมพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญวันเกิดปล่อยปลาใหญ่เอาบุญกันครับพี่น้อง แต่ก่อนสิไปเบิ่งคลิปฝากกดแชร์กดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกะปอมได้เด้อครับ สวัสดีครับผมกะปอมจากปันตาเชฟไทยแลนด์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ต้องมาขอขอบคุณพี่น้องอีหลีครับที่เขามาอวยพรวันเกิดของเชฟกะปอมคำอวยพรที่พี่น้องมอบให้ผม ขอให้คำอวยพรนี้คืนไปหาพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อครับ และมื้อนี้กล้วยอยู่ในสวนกะสุกครับก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดเมนูไอติมกล้วยบวชชีแจกสูตรให้พี่น้องได้ไปเฮ็ดกินกันง่ายๆอยู่ที่บ้านเลยครับ อันนี้จะเป็นกล้วยอีอองหรือว่ากล้วยมะลิอ่องครับ ผมก็จะมาล้างทำความสะอาดเขาก่อนนะครับพี่น้อง หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอาเขาไปแขวนครับ เพราะว่าต้องรอให้เขาสุกคาเครือให้มันแล้วก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับหนักหนักครับเครือบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ผมต้องแขวนไว้แบบนี้ก่อนครับหนักบ่หนักจนให้น้องเลขามายกซอยครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ ถ้าพี่น้องบ่มีกล้วยแบบผมพี่น้องก็ไปหาจากตลาดก็ได้เด้อครับ ที่ใส่นะครับผมแนะนำว่าต้องสุกจักหน่อยครับ แต่ว่าก็บ่ถึงกับดำเด้อครับ แต่ว่าก็อย่าให้มันเหิมหรือว่ามันห่ามเกินไปครับพอเวลาเอามาเฮ็ดกล้วยบวชชีเนี่ยครับมันสิมีรสชาติฝาดครับผม หลังจากกล้วยสุกเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาตัดเอาเขาไปใส่ครับ กล้วยแบบนี้เลยครับพอดีครับพี่น้องค่ะบ้านผมเอิ้นเทียเทียครับพี่น้องภาษากลางผมบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าจังใดผมจะเรียกกล้วยที่สุกมาเนี่ยครับประมาณหวีหนึ่งครับถ้าพี่น้องมีเตาถ่านพี่น้องเอาไปย่างเตาถ่านเด้อครับแต่ว่าถ้าบ่มีเตาถ่านเนี่ยครับให้ใส่หัวแก๊สเป่าเอาครับพี่น้องเป่าแบบนี้เลยเด้อครับผมให้มันไหม้ข้างนอกๆแบบนี้ครับการย่างแบบนี้ข้อดีคือเวลาเฮ็ดไอติมเนี่ยครับเขาก็จะมีกลิ่นกล้วยปิ้งจักหน่อยครับพี่น้องมันจะได้กลิ่นเป็นกล้วยบวชชีผสมกล้วยปิ้งไหมครับอยู่ในไอติมบอกเลยครับว่าแซ่บแน่นอนครับหลังจากปิ้งกล้วยหรือว่าย่างกล้วยเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมก็จะเอามาปอกเปลือกออกแบบนี้นะครับผมเพราะว่าหลังจากปอกเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปเฮ็ดเมนูกล้วยบวชชีก่อนครับก่อนสิเฮ็ดไอติมครับขั้นตอนแรกก็ง่ายๆเลยครับตั้งหม้อขึ้นใส่กะทิลงประมาณหนึ่งลิตรเด้อครับพี่น้องและที่ขาดบ่ได้ก็คือใบเตยครับพี่น้องผมจะใส่ลงไปครับเพราะว่าน้ำกล้วยบวชชีเฮาเนี่ยครับจะได้มีกลิ่นใบเตยอ่อนๆมันจังสิแซ่บครับหลังจากล้างทำความสะอาดใบเตยเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องผมก็จะเอาเขามามัดแบบนี้ครับแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำกะทิก่อนเปิดไฟเด้อครับหลังจากมัดครบเรียบร้อยแล้วผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลประมาณสามทัพพีเด้อครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหนึ่งทัพพีแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับพี่น้องรสชาติเขาก็จะออกหวานๆเข้มๆจักหน่อยครับพี่น้องนี่แหละครับผมก็จะเริ่มเปิดแก๊สไฟเบาแล้วก็เอากล้วยที่เฮาปอกไว้ใส่ลงไปครับหลังจากใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วผมก็จะกดๆลงแบบนี้ค่อยๆต้มต่อไปประมาณสิบนาทีไฟอ่อนๆเด้อครับเพราะว่าถ้าต้มไฟแรงเกินไปกะทิจะแยกชั้นออกแล้วมันก็จะบ่น่ากินแล้วก็จะบ่แซ่บครับและที่ขาดบ่ได้ครับก็คือผงเจลาตินครับใส่ลงไปประมาณสองช้อนแล้วก็เติมน้ำเย็นจัดลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับตัวนี้สิซอยให้ไอติมเซ็ตโตไวครับส่วนบักพร้าวเนี่ยครับถ้ามีบ่ใส่ก็ได้หรือว่าใส่ก็ได้เด้อครับอันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมอ่อนๆครับจากใส่มะพร้าวอ่อนเรียบร้อยแล้วผมก็จะตักกล้วยบวชชีที่เฮาต้มไว้ลงไปปั่นเลยครับหลังจากใส่ในโถปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมก็จะกดปั่นก่อนครับอันดับแรกครับค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆเด้อครับจนเนื้อเขาเนียนแล้วก็เอาใส่เจลาตินครับหลังจากใส่เจลาตินเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาน้ำของเขาที่เหลือใส่ลงไปครับแล้วก็จะปั่นต่อจนเนื้อเขาเนียนละเอียดครับพี่น้องปั่นไปเลยครับยิ่งเนียนยิ่งดีครับผม หลังจากปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องสามารถเทใส่ถาดหรือเทใส่หม้อก็ได้เด้อครับแต่ว่าผมก็สิเทใส่กระบะเป็นกระบะสแตนเลสแบบนี้ครับหลังจากเทใส่กระบะเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือกว่าจะมันจะเซ็ตโตครับหลังจากเซ็ตโตเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องผมก็จะเอาออกมาแบบนี้แล้วก็ปั้นต่ออีกหนึ่งรอบครับรอบนี้จะเฮ็ดให้เนื้อเขาเนียนละเอียดมากขึ้นครับพี่น้องตักใส่ในโถแบบนี้แล้วก็ปั้นอีกรอบนึงเด้อครับแต่ว่าก่อนสิปั้นผมสิใส่วิปปิ้งครีมนะครับพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องบ่มีวิปปิ้งครีมบ่ต้องใส่ปั้นเฉยๆก็ได้เด้อครับอีกหนึ่งรอบครับพี่น้อง ปั้นเนียนๆแบบนี้เลยครับแต่ว่ามันจะเหนืดๆแน่เลยครับรอบสองต้องปั้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องปั้นจนมันเนียนเลยครับถ้าปั้นเนียนอีกรอบสุดท้ายนี่พี่น้องก็สามารถเอาไปใส่กระบะแล้วก็แช่เย็นอีกรอบหนึ่งเลยครับนี่แหละครับพี่น้องรอบสองเนื้อเขาก็จะเนียนละเอียดขึ้นมากกว่าเดิมนิดนึงครับพี่น้องผมก็จะกลับมาเทใส่กระบะอีกรอบนึงแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นเพื่อแช่ช่องฟิตหลังจากนี้ก็เป็นอันใส่ได้เรียบร้อยเลยครับในระหว่างรอไอติมแข็งโตครับพี่น้องแถวบ้านผมมีการจับปลาการกุศลครับผมก็เลยจะไปหาปลาที่มีขนาดใหญ่เอามาปล่อยครับอันนี้จะเป็นปลากระโฮครับพี่น้องเพราะว่าปลากระโฮเนี่ยครับถ้าตัวใหญ่ๆมันจะมีมูลค่าปะคักเลยได้ครับถ้าถึงขนาดพวกร้อยโลขึ้นนั่นสิไหมครับมื้อนี้ผมก็เลยไปขอไถ่ชีวิตเพิ่นครับหมดหนองนี่จับได้สองตัวครับมันบ่ค่อยหลายครับตัวหนึ่งประมาณแปดกิโลตัวหนึ่งประมาณสิบกว่ากิโลครับหลังจากจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมก็จะพาน้องๆกลับบ้านครับพี่น้องแต่ว่ามันหนักๆครับก็เลยไปขออันลุงๆป้าๆน้าๆอาๆเพิ่นเนี่ยแหละครับมาซอยยกขึ้นรถครับพี่น้องเพราะว่าตรงเนี้ยครับห่างจากบ้านผมประมาณห้ากิโลครับโชคดีครับที่ผมมีออกซิเจนแบบทานครับก็เลยแบกพกผ้าไปนำครับพี่น้องเขาก็จะมีออกซิเจนอัดมาระหว่างทางเฮ็ดให้เขาบ่เป็นหยังครับหลังจากเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็จะพามาฮอดบ้านครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านผมครับเป็นบ้านสวนเนี่ยแหละครับพี่น้องที่เฮาถ่ายคลิปเป็นประจำเนี่ยแหละครับแต่ก่อนจะอุ้มไปปล่อยเนี่ยครับเฮาก็ต้องห่อผ้าเขาก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเวลาเอาลงไปเนี่ยครับเขาจังดิ้นแล้วก็บ่หลุดมือครับพี่น้องนี่แหละครับยายเพิ่นก็มาส่องเบิ่งว่าเฮ็ดหยังน้อพะนะนี่แหละครับผมก็จะอุ้มเขาไปแบบนี้เลยครับพี่น้องตรงนี้อาจจะลงลำบากจักหน่อยครับเพราะว่าช่างกำลังก่อสร้างอยู่ครับกำลังเฮ็ดอันตรงที่ไว้กินข้าวใหม่ให้ตากับยายครับพี่น้องมันจังสิได้เห็นวิวห้วยบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนหม่องกินข้าวเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามด้วยครับนี่ครับหลังจากอุ้มเขามาแล้วเขาก็ได้น้ำใหม่ๆใสๆแบบนี้เลยครับเขาก็ดีใจบักคักเลยครับพี่น้องนี่แหละครับเริ่มดิ้นแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับปล่อยตัวแรกไปเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ประมาณสิบสองโลครับพี่น้องถัดมาตัวต่อไปครับพี่น้องตัวนี้ประมาณเจ็ดกิโลถึงแปดกิโลเนี่ยแหละครับก็รีบอุ้มเขามาทันทีเลยครับพี่น้องนี่แหละครับเขาก็จะค่อยๆฟื้นตัวครับพี่น้องนี่แหละครับเขาก็จะค่อยๆหายใจเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าถ้าเขาตั้งลำบ่ได้เนี่ยครับก็แสดงว่าเขาบ่รอดครับพี่น้องเขาก็ต้องให้เขาตั้งลำแล้วก็ถีบไปให้ได้ครับพี่น้องนี่แหละครับเป็นอันเฮ็ดบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วมาอนุโมทนาบุญนำกันเด้อครับพี่น้องก่อนสิไปซิมไอติมเนาะครับผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดซอสคาราเมลง่ายๆก่อนครับผมจะเอาน้ำตาลบักพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปประมาณสองทัพพีนะครับและจะเติมเกลือประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับพี่น้องใส่ลงไปแล้วค่อยๆคั่วแบบนี้ให้เขาขึ้นเป็นสีคาราเมลแบบนี้นะครับพี่น้องพอน้ำตาลที่เฮาคั่วเนี่ยครับขึ้นสีคาราเมลเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาวิปปิ้งครีมหรือว่าพี่น้องใส่นมก็ได้นะครับใส่ลงไปเด้อครับผมใส่ลงไปมักข้นใส่หน่อยมักบ่ข้นใส่หลายๆครับตามด้วยใส่เนยจืดลงไปเด้อครับพี่น้องประมาณหนึ่งร้อยกรัมครับใส่ลงไปแบบนี้เลยเด้อครับผม กะสิได้ซอสคาราเมลเอาไว้ราดไอติมแซ่บๆแบบนี้เลยครับ แต่จริงๆแล้วครับพี่น้องกินแต่ไอติมเปล่าๆก็แซ่บคือกันเด้ครับผมนี่แหละครับผมก็จะเอาสกูปเนี่ยแหละครับมาขวดขวดขวดหรือขูดขูดแบบนี้ครับพี่น้องจะตักประมาณ สามสี่ ก้อนครับก็สิได้เต็มถ้วยพอดีครับนี่แหละครับเฮ็ดง่ายบ่ครับพี่น้องพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับหลังจากตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วก็จะเอาซอสคาราเมลที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับราดบนไอติมกล้วยบวชชีแบบนี้แล้วก็พ่นด้วยผงทองคำเด้อครับถ้าบ่มีบ่ต้องพ่นก็ได้เด้อครับและกรรมการก็พายกองข้าวมาประจำ station อีกแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าต้องกินกับอีหยังครับเพิ่นก็เลยพายกองข้าวมาก่อนครับพี่น้องเบิ่งโลดครับพี่น้องว่าเบิ่งแล้วน่ากินบ่ครับเนี่ยล่ะครับยายกินเข้าไปคำแรกเย็นแขวทันทีเลยครับแต่ว่าเพิ่นก็แซ่บครับเพิ่นเย็นแขวครับครับพี่น้อง
โอ้ยจังแจบจังเย็นจัง
เย็นแขวแปลว่าเย็นฟันนะครับพี่น้องนี่แหละครับทั้งตาทั้งยายเนี่ยแหละครับเพิ่นก็เย็นแขวทั้งสองคนเลยเด้อครับพุ่นล่ะครับแจก mini heart ต่อครับเมนูมื้อนี้ก็แซ่บอยู่ฟ้า
มันได้แซ่บบ่
ย่านเทวดาเพิ่นลงมากินนำเด้อครับพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับถ้าสงสัยอิหยังก็เม้นสอบถามกะปอมได้เลยเด้อครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้เจ้าหัวอหย่างไอติมหยัง
อืม
รสชาติคือหยัง
โอ้
คือกล้วยวะ
รสชาติคือหยัง
คือกล้วย
เอ๊ะมันมันมันหลายรสอยู่ไหม
ไอติม
ออกกล้วยเลยน่ะ
ไอติมกล้วยบดซี่
เอ๊ะ
เออ
มันหลายรสอยู่
พี่น้องครับเมื่อกี้ผมบ่ได้บอกตากับยายว่าเป็นเมนูอิหยังครับเพิ่นเลยบ่ฮู้ครับส่วนอันนี้ผมก็จะให้หลานซิมครับพอดีหลานมาเล่นอยู่บ้านครับพี่น้องอันนี้เพิ่นบ่เคยออกกล้องเด้ครับหลานผมนะครับก็สิเขินๆจักหน่อยอยู่ครับบ่กล้าเหลียวเบิ่งกล้องครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องหลังจากเบิ่งคลิปนี้จบลองเอาไปเฮ็ดตามเด้อครับถ้าสงสัยก็สอบถามกะปอมมาได้เด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆและสวัสดีครับ